สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดจะทนคนอย่างเธอแท็กซี่ไม่ยอมทอนเงินแถมถามหาน้ำใจบอกมันเสียเวลาผมเป็นปัญหาระหว่างแท็กซี่กับผู้โดยสารมีให้เห็นเป็นระยะระยะหลายๆคนเอือมระอากับพฤติกรรมของโชเฟอร์แท็กซี่บางคนที่แสดงออกมาอย่างไม่เหมาะสมทั้งแต่งตัวไม่เรียบร้อยพูดจาไม่ดีกับลูกค้าหรือวิธีใช้การบางอย่างเพื่อเอาเปรียบลูกค้าทำให้หลายๆคนหันไปใช้บริการขนส่งเจ้าอื่นกันล่าสุดวันที่หนึ่งกันยายนสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเตือนภัยหลังโดนโชเฟอร์แท็กซี่เอาเปรียบเรียกเงินเพิ่มจากค่าโดยสารที่ขึ้นบนมิเตอร์โดยระบุว่าโบกแท็กซี่จ่ายตามมิเตอร์ทุกบาทแต่จะขอให้เราจ่ายเพิ่มตอนหลังจากจ่ายตังค์ครั้งสุดท้ายตลกจ้าโดยในคลิปเมื่อเธอนั่งรถถึงจุดหมายปลายทางค่าบริการขึ้นที่มิเตอร์จำนวนแปดสิบเจ็ดบาทเธอให้แบงค์ร้อยไปแต่คนขับกลับไม่อยากจะทอนเงินให้เธอจึงโวยและให้ทอนเงินให้เธอด้วยทำให้คนขับถามหาน้ำใจจากเธอแล้วบอกอีกว่ามันเสียเวลาผมผมเลี้ยวไปเลี้ยวมาเธอจึงโมโหแล้วบอกว่าก็ตามมิเตอร์ไงแต่คนขับยังไม่หยุดบอกว่าอันนี้ให้พิเศษผมได้ไหมเธอก็ไม่ยอมก่อนที่คนขับจะหยิบเงินทอนให้แล้วเธอก็เดินลงจากรถขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ